สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมากับรีวิว GAN สามห้าสี่ M v สอง ครับ ไปชมกัน ครับสำหรับเจ้า GAN สามห้าสี่ M เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับกล่องที่ดูดีมากเลยนะครับถึงแม้จะเป็นกล่องกระดาษแต่มันดูดีดูพรีเมียมนะครับผมอ่ะแล้วมาพร้อมกับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ จาก Cute Cube นะครับร้าน Cute Cube นะครับ ก็สิ่งที่มาให้ในกล่องนะครับผมก็แน่นอนครับอย่างแรกก็คือ รูบิกเองนั่นเองนะครับผม กล่องก็เป็นกล่องทั่วไปที่ GAN ใช้บ่อยๆนะครับ ซึ่งก็เปิดออกมาได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดได้นะครับอ่ะแล้วของที่ให้มานั้นนะครับผมมีอะไรบ้างก็เราก็มาดูในนี้นะครับ ในนี้ครับสิ่งที่เขาให้มาก็จะมี คู่มือการเล่นครับผมคู่มือของ GAN นะครับผม กับ ถุงผ้าครับ ถุงผ้าสำหรับใส่รูบิกครับผม อ่ะแต่ข้อสังเกตคือ สินค้าชิ้นนี้ไม่ได้มี จี อี เอส นะครับมาควบคู่นะครับผมก็คือคุณไม่สามารถเปลี่ยน จี อี เอส ในรูบิกรุ่นนี้ได้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้เลยนะครับว่ารูบิก GAN ในปัจจุบันนี้ที่ออกมาใหม่นะครับ ส่วนใหญ่นั้นจะออกมากับพลาสติกที่มีผิวด้านมากขึ้นนะครับผมซึ่งรุ่นนี้ก็เช่นกันครับ ถามว่าทำไมต้องด้านมากขึ้นอ่ะยกตัวอย่างครับ อันนี้คือ สามห้าสี่ วี หนึ่ง ถ้าผมวางตรงนี้ ซึ่งกำลังมีไฟจ่อลงมานะครับ เห็นไหมครับ มันสะท้อนแสงครับ มันอาจจะทำให้เราปวดตาได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำให้ผิวด้านขึ้น มันลดการสะท้อนแสงได้นะครับ อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งครับผม ใครที่บอกว่าผมไม่ชอบผิวด้าน ผมกลัวว่ารูบิกมันจะหลุดมือบ่อยๆ ไม่ต้องห่วงครับ ผิวด้านนี้ไม่ได้อยู่ถาวรครับ ผมเล่น ผมขอยกตัวอย่าง GAN Megaminx ของผม ซึ่งตอนแรกก็มาแบบด้าน แต่ดูตอนนี้สิครับ เห็นไหมครับ ไม่มีด้านแล้ว เล่นได้ปกติดีครับผม ไม่ลื่นหลุดมือด้วยครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ และแน่นอนครับ GAN ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับเฉดสีที่ให้มาครับ ก็เป็นเฉดสีสไตล์ GAN ที่เป็น full bright นะครับผม หรือสว่างขั้นสุดเลยก็ได้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ แดงกับส้มตัดกัน เขียวน้ำเงิน ขาวเหลืองตัดกันชัดเจนตลอดครับผม ไม่มีทางแยกไม่ออกระหว่างหมุนด้วยไม่ว่าคุณจะหมุนเร็วเท่าไหร่ครับผมครับผมหลังจากที่ผมได้ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการลองเล่นและก็ปรับตัวกับมันนะครับผม ผมก็ได้ข้อสรุปว่า setup ที่ผมเซตอยู่ณตอนนี้มันดีที่สุดสำหรับผมนะครับ อ่ะ ซึ่งผมเซตอะไรเรามาดูกันบ้าง อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันตอนที่ผมบอกไปตอนช่วงต้นต้นคลิปนะครับ จี เอส เปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นมันจะมากับสีม่วงหรือสีที่ความตึงอ่อนที่สุดนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเซตไว้ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเซตไว้แน่นสุดนะครับผม เลขที่กำกับอยู่ตรงนี้ มันคือเลขที่บอกระยะที่สปริงสามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับผม พูดง่ายๆว่าเลขยิ่งน้อยสปริงจะยิ่งขยับได้อย่างอิสระน้อยครับทำให้รูบิกมันแน่นนั่นเองนะครับผม อ่ะสรุปก็คือเลขน้อยมันแน่นครับ และอันนี้มาแค่สองระดับนะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะครับผม อันนี้หมุนมือนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพกเครื่องมือครับ หมุนมือได้เลย โอเคครับ ส่วนเรื่องน้ำยานะครับผมเรามาพูดถึงน้ำยาดีกว่า น้ำยาที่ผมวางตรงนี้เยอะๆอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ใช้ทุกอันหรอกครับ แต่ผมลองแล้วว่าอันไหนมันดีที่สุดนะครับผม อย่างแรกครับ อันที่มันสามารถใช้ได้คือ คิวคิวครับผม GAN Standard Lube ครับ และ Nebula ครับ อ่ะ ถามว่าแล้วมันใช้ยังไงใช่ไหมครับ โดยปกตินะครับ เจ้า GAN สามห้าสี่ M V สอง นี้มัน ลื่นในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ใส่น้ำยาเลยนะครับ ผมจะคุมไม่ได้นะ อ่า นี่คือปัญหาของผมผมไม่สามารถคุมลูกนี้ได้ วิธีแก้ปัญหาของผมคือผมใส่นี้เข้าไปก่อนครับ GAN Standard Lube ใส่ไปสี่หยดนะ เล่นจนมันรู้สึกว่าน้ำยามันเริ่มเข้าไปในลูกและเริ่มหมุนเร็วขึ้นนะครับ เริ่มหมุนได้ลื่นลื่นกว่าตอนเพิ่งใส่น้ำยานะครับ แล้วก็เติมอันนี้ไปอีกสี่หยดนะครับ ให้ความเร็วมันคุมได้พอดี อันนี้มันทำให้หนืดนะครับ อ่ะ ส่วนถ้าเกิดใครที่บอกว่า เอ้ย อย่างนั้นมันจะหนืดไปไหม ไม่ครับ แต่ถ้าคุณอยากให้มันเร็วขึ้นหน่อยนึง เติม คิว คิว เข้าไปครับ พอดีเลยครับผม อันนี้ผมเช็คมาแล้วนะ ผมลองกับตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น combination ที่ผมลองแล้วว่ามันดีครับ โอเคครับ และประเด็นต่อมาที่ผมจะพูดถึงในทุกๆคลิปก็คือ corner cutting ครับ อ่ะ เรามาดูกันครับผมว่าเจ้า GAN สามห้าสี่ M V สอง จะสามารถทำ corner cutting ได้ดีไหมนะครับ ก็เรามาเริ่มจาก forward นะครับ สี่สิบห้า แบบ แทบจะสบายๆนะครับ ผมออกแรงนิดเดียวอย่างนี้เนี่ย โอเค แล้วลองดูเลย สี่สิบห้า ได้ไหม อ่ะ ได้นะครับ แต่ต้องใช้แรงเยอะหน่อย ได้ประมาณที่ ห้าสิบ องศานะครับ ส่วน reverse ก็เนี่ยครับ ถ้าลากลากเส้นตรงนี้ก็ยัง cut ได้นะครับ แต่ถ้าเลยจากตรงนี้จะเริ่มไม่ได้แล้วนะ โอเค ก็คือ cut ได้แทบจะทุกตำแหน่งนะครับผม โอเค นี่คือ cutting นะครับ ครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดถึง feeling ของเจ้า GAN สามห้าสี่ M V ทู นะครับ ว่ามันแตกต่างจาก V วัน ยังไงบ้างนะครับผม อ่ะ ก็ผมก็จะเริ่มจากให้ได้ฟังเสียงก่อน อันนี้ V ทู ครับ ส่วนนี้ V วัน ครับ และอันนี้ V วัน Infinity อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดฟังเสียงคร่าวๆก็จะพอรู้ได้ว่า สอง รุ่นนี้มันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างกันของ สอง รุ่นนี้ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะเปรียบเทียบกับ V ทู เท่านั้นนะครับ โอเค ซึ่งสิ่งที่ผมสังเกตว่า V วัน ต่างจาก V ทู อย่างแรกคือ V ทู มัน นุ่มกว่าด้วยตัวมันเองครับ อ่ะ นุ่มกว่ายังไง ผิวรังผึ้งหรือ honeycomb ของเขาอัปเกรดให้มันนุ่มขึ้น ดูดซับน้ำยาได้มากขึ้นนะครับผม พูดง่ายๆว่าน้ำยาจะสามารถเกาะที่ผิวและทำให้มันนุ่มได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอันนี้เกาะไม่ได้นะครับ อันนี้ผิวมันไม่ได้ดูดซับได้ดีเท่าอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้มันเลยรู้สึกนุ่มกว่าตลอดเวลานะครับ โอเคครับ แล้วมีอะไรที่ต่างกันอีก อีกประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ต้องดูนะครับ ก็คือการออกแรงในการหมุนครับ อันนี้ V หนึ่ง จะใช้แรงเยอะกว่านิดนึงนะครับผม ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าก็รู้สึกได้นะครับว่า คุณจะต้องใช้แรงเยอะกว่าในการหมุน V หนึ่ง นะครับ แต่ว่าต่างกันนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะออกแรงน้อยกว่านะครับ อ่าซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีหรือข้อเสีย ผมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมผมเล่นได้ทั้งคู่นะครับ ขอเวลาผมปรับตัวผมก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจกันดูนะครับผมครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงประเด็นอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับลูกนี้นะครับผมก็คือปัญหาที่มันยังมีโอกาสมุมบิดได้อยู่นะครับผม อ่ะทุกคนก็อาจจะสงสัย เอ้ยนี่มันปี สองพันยี่สิบ ทำไมมันยังมีมุมบิดได้ ก็มันอยู่ที่เจ้า ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยครับ ชิ้นนี้มันเป็นสปริงที่เรียกว่าความตึงมันอ่อนที่สุดแล้วนะครับผม ซึ่งอ่อนที่สุดถึงแม้ว่าคุณจะปรับให้มันแน่น ปรับระดับความแน่นให้มันแน่นที่สุด มันก็ไม่ค่อยจะช่วยเรื่องมุมบิดมากนักนะครับ ก็คือมุมบิดสามารถเกิดได้โดยอุบัติเหตุนะครับ ก็คือหมุนเร็วเกินไปหมุนแรงเกินไปอะไรอย่างนี้เกิดได้นะครับ แต่มันไม่ได้ว่าแบบว่ามันจะทำให้เป็นอะไรที่น่ารำคาญนะ มันเกิดได้ แต่มันก็นานๆทีเกิดเหมือนกันครับ แค่มันผมแค่จะย้ำว่ามันสามารถเกิดได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ มุมบิด โอเคครับผมครับ เราก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ว่าสรุปแล้วเจ้า GAN สามห้าสี่ เอ็ม วี ทู มันควรจะซื้อไหมอ่า แล้วก็สำหรับคนที่มี สามห้าสี่ วี วัน อยู่อัปเกรดดีไหมอ่า อย่างแรกเลยครับสำหรับประเด็นถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดอัปเกรดได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันถูกปรับปรุงมาแล้วจริงๆนะครับผมปรับปรับปรุงให้ฮาร์ดแวร์ข้างในมันทันสมัยแล้วก็ทันปัจจุบันมากขึ้นนะครับผม ยกตัวอย่างก็คือ จี เอส ที่สามารถหมุนปรับด้วยมือได้นะครับผม อ่า แล้วก็ผิวรังผึ้งที่มันดีขึ้นนะครับ โอเค ส่วนเรื่องข้อเสียที่ผมได้พูดไว้ก็คือเรื่องมุมบิดอันนั้นมันเป็นปัญหาที่แบบทำให้รูบิกนี้ไม่น่าซื้อหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่จริงครับ ไม่จริงเลย เพราะว่ามุมบิดมันก็เกิดขึ้นนานๆทีอยู่แล้วครับ และไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้กับลูกนี้ลูกเดียว ทุกรูบิกมันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ที่ว่าคุณหมุนด้วยความแรงความเร็วเท่าไหร่เองนั่นเองครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นก็โดยสรุปแล้วรูบิกนี้แนะนำให้ซื้อครับ และถ้าใครจะซื้อจากร้าน คิว คิว ผมมีโค้ดส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โค้ดเกม NTP ห้า นะครับผม อย่าลืมไปใช้นะครับ หมดสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ